เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่าอ๋องนั่นเองนะครับผม ชื่ออ๋องนะฮะเออวันนี้อ๋องก็ เออก็กลับ ก็กลับบ้านนะครับผม กลับบ้านที่ลอสซานโตสนะครับผม จริงๆแล้วอ๋องนี่คือเป็นหลานของลุงเอ็มนะครับผม ลุงเอ็มนั้นเป็นลุงของอ๋องนะครับผม อ๋องต้องกลับมาลอสซานโตสเพราะว่าตั้งแต่อ๋องย้ายไปอยู่ประเทศไทยแล้วก็หลังจากที่พ่อของอ๋องนั้นเสียชีวิตนะผมอ๋องก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านเกิดนะเออเนาะ ก็อ๋องนี้ย้ายไปอยู่ประเทศไทยมานะผมอืม อ๋องก็ได้กลับมาบ้านอีกครั้งนะผมเดี๋ยวรอแท็กซี่แป๊บนึงนะครับผม เออ สงสัยอ๋องต้องไปพักอยู่ที่บ้านของลุงเอ็มก่อนนะผมไปดูแลลุงเอ็มด้วยช่วยงานนะ เผื่อมีอะไรให้ทำนะครับผม อืมรอรอแท็กซี่แป๊บหนึ่ง อ่ะแท็กซี่ก็มาแล้วผมมาเรามา เล่นเป็นคนขับแท็กซี่ดีกว่านะฮะเออว่าแต่ทำไมในโตมันขึ้นมาอย่างนี้วะ เออช่างมันนะฮะไป เรามาเล่นเป็นคนขับแท็กซี่นะ เฮ้ยน้องจะไปไหนอะน้องอ๋อบ้านพี่โอเคเดี๋ยวผมบอกทางเอง ได้น้องเดี๋ยวพี่พาไปส่งเอง พี่อะรู้หมดทุกทางน้องอยากไปไหนบอกพี่ได้เลย พี่ไปมารอบโลกอะแท็กซี่เนี่ยพี่ขับอะ ขับขับ <laughs> ขับรอบโลกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมลืมกระเป๋าอะ ไม่เป็นไรหรอกน้องค่อยไปซื้อใหม่เหมือนกูจะขับย้อนสอนไงไม่รู้ ย้อนปะวะ ย้อนจริงๆด้วยผมขับย้อนสอนนะคนดู งั้นไม่เป็นไรนะผมไป เราก็จะกลับบ้านนะผม โอเคพี่ขึ้นทางด่วนไปเลยพี่ ได้ครับน้อง เฮ้ยพี่อย่าขับไวดิผมกลัวความเร็ว ได้ครับน้องโทษทีครับน้อง โอเคพี่จะขับช้าๆให้น้องนะ แต่พี่ขอขับเลนซ้ายละกัน เลนกลางอะนะ ไม่ใช่สิเลนซ้ายสุดเออ โอเคครับแล้วก็ จะนั่งแท็กซี่ไปที่บ้านลุงเอ็มนะผม ต้องไปอยู่กับเอารถดับ อะไรวะอยู่ดีรถก็ดับนะ ไปเอาแล้วทำไม ในโตมันขึ้นวะเนี่ย ช่างมันละกัน เฮ้ย เฮ้ยทำไมรถกระโดดได้วะ แค่อย่างเฟี้ยว <laughs> รถกระโดดได้เฮ้ยทำไมทุกคันติดในโตหมดเลยวะ อะไรวะเกมผมมันบักบักปะเนี่ย รถกระโดดได้คนดู เออเนาะเออเฟี้ยวๆดี เออขอแซงหน่อยครับ ขอแซงหน่อยครับ น้องแล้วก็ไปทางไหนอีกอะพอผ่านตรงนี้มาจะขึ้นสะพานด้านหน้าไหมหรือว่าตรงไปเลยตรงไปเลยครับพี่ โอเคครับน้อง มอไซค์มาได้ไงเนี่ย โหมีป้าขี่จักรมีป้าขี่จักรยานยนต์ด้วย สวย โอ้มีเจ๊ขี่ฮาร์เลย์สวยสวยชิบหาย <laughs> คนขับแท็กซี่นี่บ้ากามเหมือนกันนะฮะ อุ้ยรถเยอะไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวรถชนต้องขับช้าๆโอเคครับเราจะต้องขับแท็กซี่แบบปานีที่สุดนะผมเพราะว่าเราเป็น คนขับแท็กซี่นะครับผมเราต้องขับให้แบบ เหมาะสมกับการเป็นคนขับรถโดยสารนะ เราอย่าขับรถเร็วนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าจะเป็นลม ไป โอเค เออพี่แล้วพี่ก็ตรงไปทางนู้นเลยนะโอเคครับน้อง โอเค ไปเราก็น่าจะใกล้ถึงแล้วอีกไม่นานนะครับผมไป อีกเอ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนอย่าชน โอเค น่าจะใกล้ถึงแล้ว โอเคเรา ก็ใกล้ถึง บ้านลุงเอ็มกันแล้วนะเด็กๆ พี่ครับเลี้ยวด้านหน้านะพี่ ได้เลยครับน้องเลี้ยวข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่ โอเคครับเราก็เข้าสู่ถนนเล็กแล้วนะผมน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ พี่ไปเลี้ยวด้านหน้าก็ได้พี่ ได้ครับน้อง เดี๋ยวเนี่ยแหละพี่ ครับครับเฮ้ยทำไมรถมันบุบวะใครแอบชนรถกูวะเนี่ย เฮ้ยรถแท็กซี่บุบวะ <laughs> เอ้ยไม่เป็นเรียวไลท์ซะเลย พี่ตรงนี้มีไฟแดงวะเนี่ย ไม่มีครับน้องแสดงว่าไปได้ใช่ไหม อะไรเนี่ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อไฟเขียวก็ผ่านได้ ผมมีรถพ่วงด้วยเฟียว เดี๋ยวเลี้ยวขวาด้านหน้าพี่ครับน้องได้เลยครับ เนี่ยแหละพี่จอดตรงบ้านหลังเนี่ยพี่เนี่ยไอ้ร้านอาหารตรงเนี้ยแหละพี่ พี่ทั้งหมดกี่บาทอะ เออทั้งหมดห้าร้อยครับน้อง ขอบคุณมากพี่โชคดีนะพี่ครับน้อง โอเคครับเราก็เดินทางมาถึงบ้านของลุงเอ็มแล้วนะฮะผมเจ้าอ๋องก็มาถึงแล้ว เฮ้ทำไมวันนี้ร้านลุงเอ็มมันเงียบอย่างนี้เนี่ย โอ้ร้านเงียบร้านเงียบเกิน อืม ลุงเอ็มลุงเอ็มผมมาหนึ่งแล้วลุงเอ็ม ลุงเอ็มครับ นี่อ๋องเองนะครับลุงเอ็มอยู่ไหมครับ โอ้ยไอหลานรักมาเจ้าอ๋องเป็นไงบ้างไปอยู่ประเทศไทยมามีความสุขดีไหม ก็มีความสุขดีนะครับก็มีอาหารอร่อยผู้หญิงก็สวยโอ้ยการเรียนอะไรก็ถึงจะเรียนหนักแต่ว่าก็เขาสอนดีนะอืม เออแต่ลุงก็ต้องขอโทษนะที่ลุงไม่ว่างไปงานศพพ่อแกน่ะอืม โอ้ยลุงไม่เป็นไรหรอกผมผมก็เข้าใจลุงน่ะลุงก็ไม่ว่างหรอกเนาะไหนจะเรื่อง การเงินไหนจะไหนจะไปต่างประเทศอีกอะไรอีกเนาะหลายอย่างเนาะ กว่าจะไปได้นะลุงเอ๊ะลุงแต่ว่าผมขอยืมรถกระบะหน่อยได้ไหม อ้าวแล้วแกจะไปไหนล่ะ เออผมอยากไปขับรถเที่ยวอ่ะ ผมขอยืมรถหน่อยนะพอดีผมยังไม่มีรถเลยนะ โอเคไหมลุงเออได้ได้ได้ อืมกุญแจอยู่หน้าบ้านฉันลืม ผมครับลุงไปครับเดี๋ยว ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้อ๋องไอ้อ๋องจะไปขับรถเล่นนะครับผม โอเคครับไปเราไปกันเลยดีกว่าครับผมไม่ลืมไปมันต้องขึ้นทางหลังคานะ โอ้โอ้โอ้ ไปเราต้องขึ้นทางหลังคานะครับผม ไปกันเลย ขับรถเล่นกันนะไป โอเค ยืมรถลุงเอ็มมาขับรถเล่นนะครับผมไป อืมไหนบอกว่ากลัวความเร็วไงวะนี่มึงขับ ขับไม่ปล่อยพวงมาลัยเลยนะเนี่ย อืม เอ้ยรถชนโอ้โหเริ่มไม่เป็นชีวิตจริงละ <laughs> โอ้โห ชีวิตจริงนี่ขับอย่างนี้ตายนะผม โอเค เราจะ ไปไอ้นี่กันนะผมเขาเรียกว่าอะไรอะไปเที่ยว เออไปเที่ยวกัน ไปอีกทางหนึ่งดีกว่านะ เออไปอีกทางหนึ่งดีกว่า ว่าเราจะไปเที่ยว ตายห่าวันนี้กูไม่ได้ไปเที่ยวพอดี โอเคไป เราจะไปเที่ยว อืม โอเคนี่มันทางเข้านี่มันทางเข้าบ้านนี่หว่า เริ่มมึนแล้วผม <laughs> ผมเริ่มมึนละป่ะ เราจะไปขับรถเล่นนะผม ขับรถเที่ยวกันหน่อย ตำรวจสวัสดีครับ ในตัดไปเลย ไป ไปไปไป ไป เฮ้ยมัน ฝน ฝนจะตกแน่เลยว่ะคนดู อ๋ออ้ายรถชน โอ้ยรถชนรถชนรถชนอย่าชนกันดีอย่าชน ขอร้องอย่าชน แป๊บนึงนะผมว่า ผมว่าควรให้อ่องซื้อบ้านไหมหรือว่าไม่ต้องนะผม เออไม่ต้องให้อ่องซื้อหรอก โอ้ยพังพอดีเฮียรถกู <laughs> เออชนจนจะพังเลยเว้ย เนาะ ในชีวิตจริงขับรถอย่างนี้นี่ไม่ได้นะผม นอกจากจะโดนตำรวจจับนี่คือตายนะผมขับอย่างเงี้ย เฮ้ยรถเมล์ ไม่ไหวอะนะ ไม่ไหวกับพวกมึงอะนะขับรถกันอย่างเงี้ย แม่อ๋องกลับมาบ้านวันแรกก็ โมโหเลยครับผม โอเค ไปนั่งซื้อ ซื้อเบียร์กินดีกว่า ซื้อเบียร์สักกระป๋องหนึ่งนะครับผม โอเค เออว่าแต่ที่บ้านของ ที่บ้านลุงเอ็มก็มีตู้ตู้กดน้ำนี่หว่าทำไมออกไม่ไปกดล่ะทำไมมากด ไปกดที่อื่นบ้าเปล่าเนาะ <laughs> ไป นี่ก็คุ้นๆนะผมว่าบ้านใคร อะไรของใครนะผมนี่ก็ อืมเนาะอย่างที่รู้กันว่าบ้านใคร เฮ้ย มากดน้ำแถวแถวที่นี่ดีกว่า ก็จริงๆแล้ว จริงๆจริงๆแล้วคนนอกสามารถเข้ามาในบริเวณนี้ได้นะผมเพราะว่า บริเวณนี้ก็จะให้คนนอกเข้ามานั่งเล่นผ่อนคลายอะไรกันได้นะผมก็ มากดเบียร์กันหน่อยเนาะมา กดเบียร์สักกระป๋องหนึ่งหิว หิวมาก โอเคไป กดแค่นี้แหละแล้วกลับ <laughs> เออกูว่าง ไป ลืมไปมันต้องขึ้นทางหลังคานะ รถควันขึ้นแล้ว กลับบ้านดีกว่านะผมไป เดี๋ยวลุงเอ็มเป็นห่วงนะ กลับรถแป๊บนึง โอเคเอออย่าดิบอย่าดิบ โอเค รถขนปูน ไป โอ้ฝนตกถนนลื่นนะผมถ้าฝนตกห้ามขับรถไวเป็นอันขาดนะเพราะว่า มันอันตราย หลายมากด้วยอันตรายมาก โอเคปะก็กลับบ้าน คลิปนี้กูพูดได้แต่โอเคอะนั่นแหละ <laughs> โอเคปะนะโอเคอีกแล้ว คลิปนี้ผมพูดได้แค่โอเคนะครับผม ตามความเคยชินของกูเนาะพูดได้แต่โอเค เฮ้ยว่าแต่มาทางนี้แม่งก็ใกล้เหมือนกันนะครับผมเออใกล้ใกล้ดีนะ แป๊บเดียวเองใกล้ถึงบ้านแล้ว ข้ามสะพานนี้ไปก็ตรงไปอีกไม่น่าไกลนะก็น่าจะถึงแล้วล่ะ ผมว่านะ ความรู้สึกผมหรือว่ามันอีกไกลวะ จริงๆแล้วมีสะพานตรงนี้แบบถึงบ้านเลยนะผมนี่ไงข้ามสะพานไปก็ถึงแล้ว โอเคปะ ในตั้ม ใช้ไปเลยใช้คุ้ม ฝนตกหนักไม่น่า ขับรถเล่นเลยเว้ย ฝนตกหนักนะครับผมโอ้ย ดีฟเหลือเกิน ตายตาย ทำยางออกมาได้ดีมาก ดีฟอย่างเดียวเลยเว้ย อืม นี่ก็เมื่อกี้ก็โรงพยาบาลนะครับผม ไอ้เจมึงจะกระโดดมาหารถทำไมเล่า โอ้ยไอ้โง่ <laughs> หัวร้อน หัวร้อนแกไอ้เจ อ่ะก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมผม เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักมากต้องหลบฝนก่อนนะ เออคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้วฝากตัวละครใหม่ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะน้องๆ อืมพี่ตัวละครใหม่